ตรงนี้ไม่สวยเท่าไหร่ครับที่บีบเข้ามาพยายามที่ ice wall ดักตรงนี้มาก่อนครับธนบุรีครับอยู่มุมด้านนอกครับมี M79 ด้วยแล้วคนที่ลำบากนี่แหละครับทางด้านของดอนเองต้องวิ่งเข้าวงครับด้านหน้าธนบุรีก็ปะทะกันอยู่ครับผมกับสยองนารานั่นเองครับ
นี่ครับเอาแล้วครับยิงช้ากันอยู่
ใช่ครับธนบุรีเลื่อนเหมือนจะไม่มีครับ D2E ครับพยายามที่จะเอาไอ้ airdrop บังไว้อยู่แล้วปาดมาจังหวะนี้ด้านหน้ามีดอนโอเค M79 แต่ว่าตัวเองครับผมโดน damage ตรงนี้ไปด้วยครับผมแลกกันไปครับการ trade damage จังหวะนี้ครับทั้งฮิวทั้งชูไปก่อนครับแล้วดอนนะผมตรงนี้ไม่ไหวครับยังไงต้องทิ้งเพื่อนไปก่อนครับสำหรับ D2E เราอ้อมมาจังหวะนี้ครับมุมตรงนี้ครับดอนเหมือนคนจำนวนคนจะเยอะกว่าครับผมแล้ว เริ่มนะครับเกมแรกของเราครับใน day ที่1ครับแมตช์ที่1/4ครับ Free Fire Pro League Season 1ครับ Presented by dtac นั่นเองครับในการแข่งขันแบบ Regular Season ครับ
ครับผมแล้วเปิดมาด้วยด่านเกาะสวรรค์นั่นเองครับเห็นได้ว่าตอนนี้เนี่ยรีบโดดกันใหญ่เลยครับส่วนใหญ่จะอยู่แถวบริเวณโรงเก็บเครื่องบินกับทางด้านของหอนาฬิกาครับ
ใช่ครับกลุ่ม A กลุ่ม B และกลุ่ม C นะในรอบนี้ที่จะได้เจอกัน 12 ทีมตรงนี้
ครับผม
จะเป็นยังไงทั้ง 4 โดด
ไปครับสำหรับตีหมายเลขหนึ่งนะทางด้านของหอดูดาวนะทีมดอนเนี่ยโดดลงไปก่อนเลยนะฮะมาดูตรงส่วนของตรงกลางนะฮะทางเขตวิทยาสกิเองเนี่ยมีทางด้านของเบอร์ตีเบอร์2นะฮะที่บินโฉบผ่านอยู่แล้วตรงพีคเนี่ยมีทางด้านของหมายเลข8และเบอร์4ครับก็โดดลงไปแล้วแล้วก็ทางด้านของหอนาฬิกาเองเนี่ยเป็นทางด้านตีหมายเลข10นะลงไปเยอะมาก
ถือว่า ใช่ครับกระจายกันไปค่อนข้างเยอะนะยังไม่มีที่ไหนที่สามารถที่จะปะทะกันได้ ตั้งแต่เริ่มต้นเลยครับตรงนี้ครับดูครับลองแยกๆกันไปค่อนข้างที่จะบางคนนี่ RQ ลงไปด้านล่างเนี่ยนะ
ครับ
ของแมปก็ต้อง ลุ้นกัน
โอ้โหลง
จะเป็นยังไงในรอบตรงนี้นั่นเองครับ
ครับผมลงไกลนะคือไม่อยากปะทะเลยมาถึงก็เน้นฟาร์มไปก่อนสำหรับทางฝั่งทีม RQ นั่นเองครับและตีที่อยู่ค่อนข้างจะใกล้กันเลยนะฮะสำหรับทางด้านหมายเลข11นะฮะแล้วก็เบอร์12ด้วยนะครับจากด้านของวานิลา
ต้องครับ มีก็ต้องไปลุ้นหาใต้ฝากัน
ครับผม
ดูตรงนี้กันบ้างครับดราก้อนคิงครับเราได้เห็นในทุกทีมเนี่ยเราได้เห็นฝีมือกันอยู่แล้วแต่ว่าเนี่ยการแข่งขันแบบออฟไลน์เนี่ยใครจะมีสติได้มากกว่ากัน
ครับผมมี
ถึงว่าเค้นฟอร์มเก่งของตัวเองออกมานั่นเองครับในรอบนี้ครับมี first blood ไปแล้วครับ1ศพด้วยกันนะในเกมนี้
โอ้แล้วเป็นทางด้านของ Expression นะฮะทางตี EXP นะครับโดนลงไปก่อน1คน
EXP มา2ทีมด้วยกันนะในรอบนี้ที่เราได้เห็นกันนั่นเองครับมีวานิลาแล้วก็เอ็กเพนชั่น
ครับผม
ที่เขามาเป็นดูโอคู่ใจกันอยู่แล้วครับ
นี่ทาง TBR เองครับอยู่ทางด้านของหอนาฬิกานะครับ แล้วก็ทางด้านของทีมน้อยๆนะครับก็ยังคงดักโซนอยู่และอยู่ใกล้ๆกับทางด้านของตี้วานิลาด้วยครับแล้วก็ปีเองเนี่ยเจ็บสาหัสอยู่ด้วยครับ
ไม่มีมุมหรือว่าจังหวะครับดู skill ที่เลือกมาครับในเกมนี้ ก็เห็นค่อนข้างเยอะนะใน skill อย่างเจาะเกาะนั่นเอง
ครับผมแล้วเหมือนว่าทางวานิลาเนี่ยเสียก๊อปปี้ไปแล้วด้วยครับอยู่ไกลจากเพื่อนไม่สามารถที่เข้าไปชุบได้นะฮะ
ใช่ครับพยายามที่จะคล้องครับ M60 กับระยะตรงนี้นี่ถือว่าได้เรื่องอยู่แล้วนะหวังผล เรื่องสกอร์แรกได้เลยครับ12ทีมครับ หายไปแล้ว2คนนะ
ไปแล้วฮะแล้วนี่ครับนอนน้อยครับมิสเตอร์พีนะฮะก็เคาะไปครับ M60 เนี่ยเป็นปืนที่ออกแบบมาเพื่อระยะไกลแล้วเน้นการเคาะได้เป็นอย่างดีมากๆครับ
ต้องครับข้อเสียมันก็คือเรื่อง reload นั่นแหละ
ครับ
ช้าเหลือเกินนะครับ
ไปครับแล้วยิงครับอูระโดน
โอ้โห มานัดหนึ่งครับ19 damage จังหวะเมื่อกี้ไปครับแล้วมีเพื่อนพยายามที่จะอ้อมอยู่แล้วเคาะมาจังหวะนี้น็อกไปแล้วครับสำหรับหนึ่งคนตรงนั้นนะครับพยายามที่จะชุบกันอยู่ครับก็ซ้ำอยู่เรื่อยๆครับ
โดนหัวไป2เม็ดด้วยกันนะสำหรับทางณนาวนะฮะโอ้โหเคาะเน้นๆไปครับ
ใช้ความใจเย็นพอสมควรนะแต่ละทีมส่วนใหญ่ก็เน้นเป็นแคมป์ไม่ได้เดินไปเปิดตำแหน่งสักเท่าไหร่ครับตรงนี้ครับ
เหมือนจะชาร์จแล้วครับ
โอ้โหดูฝั่งตรงนี้ครับพยายามที่จะออกเข้ามาแล้วว่าโดดเข้าบ้านไปอีกหนึ่งดอกครับผมโล่ออกมาจังหวะนี้ได้ไปครับล้มไปถึง2คนด้วยกันนะครับเอาเลยจ้ะครับ สามไปก่อนหนึ่งทีครับจังหวะนี้ครับผม โจนาครับรีบเก็บก่อนทันทีครับอีกศพหนึ่งด้านนอกนั่นเองครับเป็น kill leader ไปแล้วสำหรับน้อย100%ครับตอนนี้ครับ
ตรงจุดนี้อยู่บริเวณแถวอู่เรือนะฮะแล้ว
ใช่ครับ 12 ทีมยังอยู่ครับดอนเองครับเนี่ยครับทีมที่ไม่ได้เห็นกันนานนะแต่ว่าผลงานในรอบ World Cup นี่ทำได้ดีครับดูครับแกสเปรย์เคาะมาจังหวะนี้บอกเลยว่าลูดอย่างเดียวครับ
เจ็บหนักเหมือนกันนะทางด้านของโอเค
damage ที่ไม่เป็นรอง AK เลยครับทางด้านของสกาครับ
ไปครับก็ระยะเองเนี่ยค่อนข้างที่จะรักษาระยะห่างได้ดีนะสำหรับทางด้านตี้ดอนครับ
ใช่ครับช่วงใน phase ฟาร์มหรือว่าพื้นที่ในการลงในช่วงแรกเนี่ยแต่ละทีมเองไม่ได้ mark จุดในการที่จะปะทะกันตั้งแต่ช่วงต้นสักเท่าไหร่นั่นเองครับเพิ่งเป็นเกมแรกเท่านั้นนะครับ บางทีมเองก็ไม่อยากที่จะ ผีผลามมากมากเท่าไหร่ครับเล่นด้วยความใจเย็นนะแล้วก็ไปวัดกันเกมประมาณกลางเกมนั่นเองครับหรือเกมที่2หรือเกมที่3ก็ได้
ครับผมอันนี้ครับทางเอสเพชั่นเองก็เสียทางโอ๊ตนะไปแล้วด้วย1คนนะครับยังอยู่ทางโรงไฟฟ้ามาสนะครับแล้วตรงหน้าเนี่ยดูเหมือนว่าทาง
ใช่ครับ
TBR จะมารอดักอยู่นะฮะ
ในรอบคัดเลือกนี้ถือว่าเข้ามาเป็นทีมระดับต้นๆเลยนะในการที่จะผ่าน
ครับผม
เข้ามาจนถึงรอบนี้นั่นเองครับ Regular Season
เอาละฮะน่าจะเจอกันแล้วนะอีกสักพักหนึ่งนะเหมือนว่าทาง TBR จะส่งคนมาสเกลนะเห็นไกลๆ
น่าจะเห็นแล้วครับธนบุรีครับตรงนี้ครับดูจากจำนวนคนแล้วน่าจะเยอะกว่าเพราะว่าเสียโอ๊ตนะไปแล้วด้วยครับอย่างนี้ครับธนบุรีครับได้เปรียบเรื่องจำนวนคนแล้วก็ position ตรงนี้เหมือนจะเห็นแล้วด้วยครับพยายามที่จะใช้มุมตรงนี้ครับในการที่จะมองครับ
ไปกับวิ่งสเกลกันอยู่นะฮะ
แบ่งโซนกันได้ดีนะสำหรับธนบุรีครับแยกทีละเสาเลยนะหลังบ้านหน้าบ้านมีหมดครับ
เนื่องด้วยตอนนี้เนี่ยทั้งสองตี้น่าจะยังไม่มีใครได้ item เก็บเสียงนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเคาะออกไปเพียงแค่นัดเดียวเนี่ยจะเป็นการเปิด position ได้นะฮะ
ใช่ครับตำแหน่งตรงนั้นอาจจะมีไม่ใช่แค่2ตี้นะไม่ใช่แค่เราอาจจะมีตี้อื่นมาแจมแล้วดูครับขึ้นไปที่สูงด้านบนครับ โอ้โหด้านล่างด้านบนมีหมดครับ
โอ้โหเลย มาครับ EXP ฉีกขวาออกไปเลยครับไม่เลือกที่จะอยู่ครับ
หอยสังนั่นเองครับ ไประยะตรงนี้ก็คือพยายามที่จะ scout ให้เพื่อนนะครับ skill ที่ออกมาก็แน่นอนครับตัวเองเป็นแนว scout อยู่แล้วด้วยครับ
และไหลไปแบบนี้เนี่ยทางจะไปเจอกับทาง RRQ หรือเปล่าครับว่ายน้ำข้ามมา ด้านล่างกับด้านบนด้วยนะฮะ
มีสิทธิ์ดักยิงได้ก่อนอยู่แล้วนะในมุมตรงนี้ที่ถือว่าเป็นมุมเปิดจริงๆครับ ไม่มีที่แอบสักเท่าไหร่ครับ
โอ้เดี๋ยวจะ ไม่เห็นกันหรือเปล่าโอ้ยัง แนวระนาบด้านล่างด้วยนะสำหรับ RQ ครับเดินลัดเลาะไปครับ
ยังไม่เลือกใช้สลิงนะครับเพราะว่าก็ดูจากจุดตรงนี้แล้วมีมุมค่อนข้างเยอะนะให้สังเกตก่อนว่าเผื่อมีคนเดินมาอาจจะดักยิงก่อนเข้าวงก็ได้ครับ
วานิลานะฮะบีพี่ อยู่คนเดียวค่อนข้างจะลำบากนะฮะเหมือนว่าจะโดนทางเคสเนี่ยเคาะไปค่อนข้างสาหัสเหมือนกัน
เสียไปเยอะพอสมควรนะครับเพื่อนร่วมทีม3คนนี่ไม่รอดไปหมดแล้วนะณตอนนี้นั่นเองครับ
โอ้โหแล้วนี่ครับไดโวครับคนไทยครับยิงทาง Expression นะกับตันทีมเนี่ยดาวลงไปแล้วด้วยฮะ
เอาละสิครับผม
ใช่ครับตอนนี้โอ้ดาวไป2ครับ DGK
ดากอนคิงครับ
ยิงอัดเข้าไปครับ Expression กลายเป็นทีมที่เสียเปรียบซะอย่างนั้นนะ
จะมาได้เห็นกันตรงวง แคบๆแบบนี้กับจำนวนทีมที่เหลืออยู่ค่อนข้างที่จะเยอะเลยครับเกิน10ทีมนะหรืออาจจะเหลือครบอยู่แล้วด้วยครับตอนนี้ครับ12ทีมด้วยกันครับนั่นไง 12ทีม42คนนะจำนวนคนที่หายไปแค่6คนเท่านั้นเองครับ
โอ้โห ใช่ครับแล้วเหมือนว่าวงเนี่ยจะไหลมาทางโรงไฟฟ้ามาด้วยครับแล้วเหมือนมีการปะทะครับ
ครับตรงสะพานตรงนี้ครับเป็นจุดตรงนี้แล้วมุมตรงนั้นดากอนคิงเหมือนจะดักไม่ให้ข้ามสะพานไปแบบง่ายๆครับ
โอ้แล้วเป็นวงไม่ค่อยดีด้วยนะแถวเป็นแถวบริเวณเกาะแก้วนะครับผมช่วงระยะห่างแบบนี้เนี่ยต้องฝืนนะแล้ววงเนี่ยจะต้องบีบเข้ามาและแน่นอนครับทีมที่อยู่บริเวณขอบวงแล้วเป็นสะพานทางเดียวต้องโดดลงน้ำโอ้บอกได้เลยว่างานนี้ยับครับเอาเนี่ย
มีอะไรไม่รู้ด้านหน้า drop เป็นทางด้านของ airdrop นั่นเองครับไม่ยอมครับดากอนคิงครับมุมตรงนี้ครับเป็น airdrop ที่ตัวเองเลือกที่จะเรียกมาด้วยครับตรงนี้ครับ
และมีสองทางนะฮะจะค่อยๆเคาะ ice wall แล้ววิ่งตรงมาหรือจะโดดลงน้ำดีฮะ โอ้ทางไดโวเองตอนนี้เนี่ยโดนกดดันหนักครับ
ใช่ครับยิงกดดันพยายามที่จะขู่ด้วยครับถ้ายืนตรงนี้นานๆมีโอกาสที่จะเสีย ice wall เยอะขึ้นกว่านี้เรื่อยๆครับเพราะวงด้านหลังบีบมาแล้วครับเล่นลำบากนะครับสำหรับตัวของไดโวอีสปอร์ตครับไม่สามารถที่จะเดินเข้ามาได้ง่ายๆครับพยายามเคาะไปที่ทางด้านของ airdrop เรื่อยๆนะ
นี่ครับและตีที่เนียนที่สุดณตอนนี้ครับเป็นทีมดอนนะครับยืนแบบสบายๆครับรอคนไหลมาข้างๆนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับดอนฟิลดอนโอเคครับ
ใช่ครับตอนนี้ยังไม่มีทีมไหนโดนออกไปเลยนะฮะ
รอดูวงกันระยะตรงนี้ครับเหลือแค่ทางด้านของดีบูนะแล้วดูโดนชาร์จเข้ามาจังหวะนี้ขึ้นมา2คนไม่รอดครับผม
โอ้
ไปแล้วครับเป็นทีมแรกเลยครับสำหรับ EXP นะ
ครับผม
ในเกมแรกของเรานั่นเองครับ
นี่เรามีการยิงกันไปครับปะทะกันอยู่สกอร์ขึ้นมาตอนนี้เป็นทางด้านของหมูป่านะฮะเก็บหนึ่งผู้เล่นของทีมไปได้เนี่ย
ใช่ครับตอนนี้วงบีบอีกครั้งหนึ่งครับมุมตรงนี้เหมือนทางด้านของโกรธนี่จะเห็นทั้ง2ทีมเลยครับ เอาเลยสิครับซ้ายมือก็มีขวามือก็มีครับพยายามที่จะบีบเข้ามาแต่ว่าตัวเองอยู่ในวงอยู่แล้วครับสามารถที่จะยิง คนที่กำลังวิ่งเข้ามาได้
โอ้โหและ GH เนี่ยทีมโค้ชนะฮะบอกเลยว่าตอนนี้อยู่ด้านในของโพชิโนะครับแล้วขอบๆเนี่ยมีทางด้านของนอนน้อยนะที่พยายามจะลัดเลาะเข้ามานะครับและ
เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับพยายามที่จะเช็คอยู่ครับ
ได้ครับส่วน JS เองเนี่ยพยายามจะใช้ที่กำบังนะครับเพื่อที่จะโซนเอาให้ทีมตัวเองเนี่ยเข้าไปในด้านในของโพชิโนะให้ได้ฮะ
ใช่ครับไซโยนาระครับฝั่งนี้ครับ
ไปครับตอนนี้ค่อยๆไหลมาครับแล้วอีก35วินาทีครับวงจะบีบเข้ามา
10 ทีม 11 ทีมตรงนี้ก็อีก 40 คนเยอะจริงๆครับถือแบบจำนวนวงที่ถือว่า เล็กมากๆแล้วด้วยครับ
นี่ครับมีการเคาะมาครับเสียง
โอ้โห น่าจะได้ยินเสียงนะครับจากมิสเตอร์ครับมิสเตอร์พีครับ
นี่ใจปืนฮิวไปเนี่ย
ไม่มี EP เลยนะทางด้านของโจนะครับ แต่ว่าคือตัวเองนี่เอามาแบบสายแรกเน้นๆครับมีทั้งเกาะมีทั้งทางด้านของเจาะเกาะนั่นเองครับมุมตรงนี้ครับใช้ไอวอลมาทางด้านของธนบุรีครับ
โอ้ยปะทะแล้วฮะ เหมือนจะดาวไปแล้วด้วยนะฮะ
นี่ไง M79 ย้อยๆตรงนี้สวยงามครับผมคนที่อยู่กลางตรงนั้นเอาตัวเองไม่รอดพยายามเข้าชาร์จมาจังหวะนี้ครับรีบซ้ำก่อนทันทีหรือเปล่าไปแล้วครับเก็บ kill ด้านในก่อนนะครับ1 kill ครับ kill ฟรีแน่ๆครับจังหวะนี้แล้วมีคนล้มอยู่ด้านนอก1คนครับสำหรับ RRQ ครับนี่แหละครับโดนไปแล้วตายทั้งทีมครับธนบุรีไม่เลือกที่จะซ้ำครับแต่ว่าไปดักเก็บคนที่เหลือก่อนครับเพื่อไม่เสียเวลาในการ reload นั่นเองครับ M79 จังหวะเมื่อกี้สวยงามมากแล้วย้อยๆไปอีกลูกนะครับ
เช็คไปก่อนนะฮะมีตีไหนมาแจมหรือเปล่านะทำได้ดีก็สำหรับทางด้านของธนบุรีฮะ
โอ้เข้าชาร์จดีมากครับจังหวะเข้าชาร์จนะคือแต่ละคนรู้ตำแหน่งแล้วว่าจะเลือกทำอะไรก่อนตัวที่ล้มไปแล้วเนี่ยน็อกไปแล้วไม่ซ้ำด้วยครับดูจังหวะตรงนั้นครับ
ครับผม โอ้โห
วานิลาพยายามที่จะเข้าวงครับมีดักหน้าคือทางด้านของ KS นั่นเองครับ
เรียบร้อยครับวานิลาครับโดนออกไปแล้วครับ ในการยิงกันต่อครับเหมือนว่าธนบุรีเนี่ยจะโดนทางด้านของดอนครับเข้าชาร์จปะทะขอบวงมาแบบนี้
โอ้โห วงตรงนี้ไม่สวยเท่าไหร่ครับที่บีบเข้ามาพยายามที่ไอวอลดักตรงนี้มาก่อนครับธนบุรีครับอยู่มุมด้านนอกครับมี M79 ด้วยแล้วคนที่ลำบากนี่แหละครับทางด้านของดอนเองต้องวิ่งเข้าวงครับด้านหน้าธนบุรีก็ปะทะกันอยู่ครับผมกับสยองนารานั่นเองครับ
นี่ครับเอาแล้วครับยิงช้ากันอยู่
ใช่ครับธนบุรีเลื่อนเหมือนจะไม่มีครับ D2E ครับพยายามที่จะเอาไอ้ airdrop บังไว้อยู่แล้วปาดมาจังหวะนี้ด้านหน้ามีดอนโอเค M79 แต่ว่าตัวเองครับผมโดน damage ตรงนี้ไปด้วยครับผมแลกกันไปครับการ trade damage จังหวะนี้ครับทั้งฮิวทั้งชุบไปก่อนครับแล้วดอนนะผมตรงนี้ไม่ไหวครับยังไงต้องทิ้งเพื่อนไปก่อนครับสำหรับ D2E แล้วอ้อมมาจังหวะนี้ครับมุมตรงนี้ครับดอนเหมือนคนจำนวนคนจะเยอะกว่าครับผมแล้วพยายามที่จะพันแผลอยู่ครับเอ้า มุมที่กลับไปเมื่อกี้เราเรียบร้อยครับโดนเก็บไปครับสำหรับตัวทางด้านของ KS นั่นเองครับ
โอ้โห
โอ้ kill feed ที่เด้งมาตรงนี้มุมตรงนี้ก็มีปะทะเหมือนกันครับ KS ครับ King of Shot ครับ เจอกับจ้าช็อตทูช็อตครับ
ยิงขอไปครับเหมือนว่าจะเก็บไปได้แล้วเหมือนกันนะยังคงโซนอยู่และยังอีก10 วินาทีนะต้องไหลลงทางด้านของฝั่งด้านเนินเขาล่างของโคชิโนะนะฮะ
10 วิใช่ครับ มุมตรงนี้ไม่น่าจะมีวิ่งเท่าไหร่แล้วครับผมอาจจะโดนดักยิงไม่ได้ครับขนาดจ้าช็อตทูช็อตนั่นเองครับโกดเองที่รอตรงนี้มานานนะครับ1 kill เท่านั้นเองครับ
ไปครับตอนนี้เนี่ยต้องใช้ไอซ์วอลแล้วครับ
ไปแล้วไปแล้วครับจ้าช็อตทูช็อตครับอีกฝั่งหนึ่งครับวิ่งมาอีกบ้านหนึ่งพยายามที่จะขออยู่ครับหมูป่าครับผมได้มาไหมจังหวะนี้แต่ว่ายังเอาตัวรอดได้ดีครับฝั่งเหมือนกันครับ KS ก็พยายามที่จะเอาตัวรอดจากมุมตรงนี้พยายามจะ free running วิ่งหนีออกไปครับแต่ว่านอนน้อย 100% ตรงนี้ครับก็พยายามที่จะเข้าวงเหมือนกันครับหูคนตรงนี้เต็มไปหมดเลยครับโกตรงนี้โดนยิงดักอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันครับโอ้โหทุกตี้ตอนนี้ยิงพลังกันหมดครับไม่สามารถยืนที่โล่งกันได้เลยครับ KS ครับ King of Shot
อิลิครับจะช็อตทูช็อตก็โดนด้วยเช่นกันครับเป็น
ใช่ครับ
GS ที่เก็บไปครับและดากอนคิงเองก็เช่นกันครับที่โดนไปหมดเลยฮะตอนนี้เหลือ5ทีมครับ
โอ้โห เด้งออกมาคือตายไป3ทีม 3-4 ทีมติดครับจังหวะนี้ด้านหน้าเป็นโกสกับนอนน้อยครับ
โอ้โห
นอนน้อยนี่แต่งชุดมาเป็นแก๊งเลยครับจังหวะนี้มีไอโบครับแล้วเหมือนจะมีคนล้มอยู่หรือเปล่าจังหวะตรงนั้นนะครับหมูป่าเข้ามาชุบเพื่อนไม่ได้แค่วงตรงนี้เท่านั้นเองครับ30 วินาทีที่จะบีบให้หมูป่าวิ่งออกมานั่นเองครับดูด้านล่างครับสโยนาราครับแคมป์อยู่บ้านตรงนั้นถือว่าทำได้ดีครับไดโวอีสปอร์ตครับ
โอ้โหแล้วมิสเตอร์พีครับกำจัดทีมไทโวออกไปได้แล้วด้วยครับ ดูเดือดเหลือเกินครับตอนนี้เหลือหมูป่านะครับ GS ที่ยืนอยู่ตรงรั้ว
ไม่น่าจะรอดแล้วครับสำหรับตัวของหมูป่าครับยืนมุมตรงนั้นนะครับก็นอนน้อยรอแค่เวลาอย่างเดียวครับนอนน้อยตอนนี้เก็บไปถึง 11 คิวด้วยกันนะครับ
เยอะมากๆฮะ
กับ4ทีมตรงนี้ครับแล้วหมูป่าน่าจะเป็นอีกคิวหนึ่งนะที่น่าจะทำได้ในตอนนี้นั่นเองครับผมแล้วหมูป่าพยายามที่จะมาเคาะแรกจังหวะนี้พยายามกระโดดยิงมาแล้ววงมันบีบอย่างนี้ยังไงก็ต้องยอมตายไปครับ โอ้โหโกสตอนนี้ครับ
โอ้โหหมดเลยฮะ
eliminate ไปเรียบร้อยครับเหลือแค่3ทีมสุดท้ายกับ12คนครับน่าจะเหลือจำนวนคนน่าจะครบกันทุกทีมนะครับดอนอยู่ด้านหลังครับมุมตรงนั้นครับมี AWM ด้วยครับสำหรับทางด้านของดอนครับคนที่อยู่ตรงกลางคือซาโยนาระแต่ว่านอนน้อยตรงนี้มุมมันเปิดไปหน่อยไม่มี position ให้แอบต้องพึ่งทางด้านของไอวอลอย่างเดียวเลยครับผมและตายไปถึง2คนด้วยกันนะมิสเตอร์กับ ทางด้านของ
โจมาอีกแล้วตรงนี้ทางด้านของดอนครับเหมือน
โจ เรียบร้อย shutdown ตอนนี้ครับผมดอน shutdown ของจริงครับแล้วเหลือ2ทีมสุดท้าย7คนตรงนี้มุมตรงนี้มี AWM พยายามที่จะเคาะอยู่ครับ3คนตรงนี้ไม่น่าจะรอดแล้วด้วยวงมันบีบมาจากทุกอย่างมันได้เปรียบที่ทางด้านของดอนทีมเดียวแล้ว M79 ตรงนี้ซาโยนาระเก็บทางด้านของ
พีไปนะฮะ
โอ้พีทไปได้ครับโอเคตอนนี้ไม่มีกระสุนทางด้านของ AWM แล้วด้วยครับผมเคโรพยายามที่จะจูเข้ามาอ้อมมาจังหวะนี้ครับมันเป็นเพื่อนร่วมทีมอยู่ครับแต่ว่าพยายามซ้ำจังหวะนี้แล้วได้มาหนึ่งครับผม
โอ้โห พยายามจะแทงครับเป็นคิมบาสนะครับเก็บฟิลไปได้ฮะ
ชุบก่อน ตอนนี้เหลือแค่2คนสุดท้ายครับโอ้จากจำนวนคนที่เยอะกว่าแต่ว่าเหมือนจะเสียเปรียบเรื่องอาวุธแล้วก็เรื่องปืนด้วยครับจังหวะนี้พยายามที่จะฮิวซับเทนเพื่อนก่อนซาโยนาระพยายามอ้อมมาจังหวะนี้แล้วเรียบร้อยแชมเปี้ยนในเกมนี้คือซาโยนาระครับผม
จากตอนแรกนะครับก็เราได้เห็นในวงสุดท้ายเนี่ยทางไซโยนาร่าเนี่ยอยู่ในที่กำบังเลยเป็นตี้เดียวที่อยู่ในสิ่งก่อสร้างด้วยนะ
ผมคิดว่าดอนน่าจะได้เปรียบกว่า
ครับผม
ในมุมตรงนั้นนะแต่ว่าวงไม่เป็นใจไงบีบตามหลังมาเรื่อยๆแล้วจำนวนของไอวอลเนี่ย น่าจะมีไม่เพียงพอในการที่จะบีบตัวเองเข้าไปแล้วกดดันนั่นเองครับแต่ก็ทำได้ดีครับในการที่จะได้แชมป์ในรอบนี้ไปครับ ซาโยนาระครับ
นี่ฮะลาก่อนเลยฮะภาษาไทยลงท้ายครับแล้วได้บอกลาทุกทีมจริงๆ
ก่อนเลยนะ